สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เพื่อไทยลุยร้อยเอ็ด ลั่นถ้าทักษิณอยู่ประเทศไม่ชิบหายแบบนี้ เมื่อเวลา 17 นาฬิกาที่ลานบึงพรานชัย อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด นางสาวแพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย จัดเวทีปราศัยใหญ่ โดยมีสสร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทยทั้ง 6 คนประกอบด้วย นายฉลาด ขามช่วง นายนิรมิต สุจารี นายนิรันดร์ นาเมืองรัก นางสาวจิราพร สินธุไพร นายกิตติ สมทรัพย์ นายศักดา คงเพชร และว่าที่ผู้สมัครสสร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทย2คนประกอบด้วย นางสาวชยาภาสินธุไพร และ นายสถาพร ว่องสันธนพงศ์ โดยมีประชาชนมารอฟังการปราศัยจนล้นพื้นที่ นางสาวจิราพรกล่าวว่า พื้นที่ภาคอีสานเป็นพื้นที่นักสู้ประชาธิปไตยจากรุ่นสู่รุ่น ทำให้พื้นที่ภาคอีสานเป็นฐานที่มั่นของฝ่ายประชาธิปไตย สนับสนุนพรรคไทยรักไทยจนถึงพรรคเพื่อไทย การรัฐประหารได้พรากรัฐบาลของประชาชน พรากนโยบายของรัฐบาลที่ทำเพื่อประชาชน ประชาชนมองไม่เห็นอนาคต ดังนั้นขอเชิญชวนพลังคนหนุ่มสาวทวงคืนทศวรรษที่สูญหายไปเพื่ออนาคตประเทศไทย ครั้งนี้ขอฝากพี่น้องประชาชนให้ชนะยกจังหวัดเพื่อเอาชนะสว250 คนให้ได้ การเลือกตั้งครั้งนี้เดิมพันด้วยชีวิตคนไทยทั้งประเทศ ถ้าอยากเอาชนะเผด็จการสืบทอดอำนาจ ต้องเลือกพรรคเพื่อไทยให้แลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดิน ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ปราศัยตอนหนึ่งว่า คุณทักษิณชินวัตรจะกลับมาเมื่อไหร่ไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลหรือไม่ แต่ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล3ป.กลับบ้านอย่างแน่นอน ถ้าทักษิณอยู่ประเทศไม่ชิบหายกันแบบนี้ ลูกหลานไม่คลั่งยาเสพติด ไม่ยากจนเหมือนที่เป็นอยู่ เขาบอกว่าเอาสติปัญญาประสบการณ์ของคุณทักษิณมา แล้วพรรคที่เอามาได้คือพรรคเพื่อไทย และนางสาวแพทองธาร ความคิดระดับนั้นต้องเอามาใช้ ที่บอกว่าพรรคพวกทักษิณเป็นคนชั่ว แล้วพวกตัวเองเป็นคนดี เลยชิบหายมาถึงทุกวันนี้ บ้านเมืองนี้ต้องการคนเคารพกติกา คนเคารพประชาชน เข้ามาแก้ปัญหา แต่ตอนนี้น่ะไม่สำนึกจะอยู่ต่ออย่างท่าเดียวเลยนะ ให้สวออกมาเป็นด่านหน้าทุกวัน ความคืบหน้าล่าสุด ชลน่านมั่นใจ บ้านใหญ่ชลบุรี มาเพื่อไทยทั้งครอบครัว ตั้งเป้าหมาย 10 เขตไม่เหลือให้ใคร เมื่อเวลา 11 นาฬิกาที่สวนมิ่งเมืองเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ นายแพทย์ชลน่าน สส.จังหวัดน่าน หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวที่ว่านายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม อาจไม่มาร่วมกับพรรคเพื่อไทยว่า นายสนธยาคุณปลื้ม แกนนำกลุ่มชลบุรีในฐานะพี่ใหญ่ เขามาประกาศที่พรรคแล้วว่าเขาน่ะมาเป็นครอบครัว แต่เรานั้นก็ไม่ไปก้าวล่วงคำว่าครอบครัว เขาจะมีประเด็นเป็นปัญหาอะไรหรือไม่ ก็ไปดูแต่ละคนไป แต่นายอิทธิพลจะคิดอย่างไร เราก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้อง ก็แล้วแต่การตัดสินใจ แต่เขาก็บอกว่าเป็นการตัดสินใจร่วมกันของพี่น้อง ถามต่ออีกว่ามั่นใจในการเลือกตั้งชลบุรีหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าเรามั่นใจ 10 เขตเลือกตั้งและมั่นใจว่าชลบุรีนั้นน่าจะมีโอกาสเกือบครบทุกเขต ทั้งนี้เราเหลือการประกาศตัวแค่ไม่กี่เขต ภายในสัปดาห์หน้าจะประกาศครบทุกเขต ช่วงที่มีการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง ถามว่า ถ้าว่าที่ผู้สมัครของเรานั้นลงพื้นที่แล้วไม่ได้รับการตอบรับหรือมีการต้องเปลี่ยนตัว เราก็แจ้งว่าที่ผู้สมัครของเราอยู่ตลอดเวลา เพราะขั้นตอนสุดท้ายต้องผ่านกระบวนการสรรหารับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน จึงจะมาประกาศในกรรมการบริหาร อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อถามว่าเขตเลือกตั้งปัจจุบันนั้นยังไม่นิ่ง จะมีผลกระทบต่อการนำเสนอผู้สมัครสสหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่ามีผลเพราะพื้นที่ของแต่ละบุคคลมีความสามารถที่แตกต่างกัน เราก็รอว่าเมื่อเขตเลือกตั้งชัดเจน เมื่อไหร่นั้นก็จะมีการปรับตัวเปลี่ยนตัว เช่นเราประกาศไป8คน แล้วหากเขตนั้นไม่ตรงเราอาจจะต้องมีการปรับ เมื่อถามว่ามองอย่างไรกับสัญญาณของการยุบสภา เพราะจบการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 เรียบร้อยแล้ว และพลเอกประยุทธ์ระบุว่ามีวันในใจแล้ว นางสาวแพทองธารและนายแพทย์ชลน่านกล่าวพร้อมกันว่าเราไม่สนใจว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่ เพราะเราจะเดินหน้าแบบนี้ต่อไป ความคืบหน้าล่าสุด วันชัยพยากรณ์ 1 มีนาคมขั้วเดิมแตก แยกกันเดิน อิงยังไม่ถึงดวงดาว ต้องรอปี 67 18 กุมภาพันธ์ 2566 นายวันชัยสอนสิริ สว โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุข้อความเรื่อง 1 มีนาคม 66 ดาวเสาร์ย้าย อุ๊งอิ๊ง ดวงดีมากกลางปี 67 โน่นน่ะ ว่า ถ้าอ่านเพจ Facebook ของผมดีๆไม่มีอคติไม่จับแพะชนแกะ จะรู้ว่าจุดยืนของผมชัดเจนว่า ใครได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรผมก็จะเลือกคนนั้นพรรคนั้น แม้จะเป็นพรรคเพื่อไทยหรืออุ๊งอิ๊งสววันชัยก็เลือกไม่ได้เกี่ยวกับสว250คนอื่น นายวันชัยระบุต่ออีกว่าเพียงแต่ผมน่ะได้ยินมาจากพรรคการเมืองบางพรรคสมาชิกพรรคบางพรรคบางพวก เขาบอกว่าเขาไม่เลือกอุ๊งอิ๊งด้วยเหตุผลที่เขาพูดให้ฟังกันหนักๆแรงๆเยอะแยะ ที่ผมเอามาพูดนั้นเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆเบาๆและก็เป็นสไตล์การเขียนหนังสือของผมที่เห็นใครต่อใครในเพื่อไทยกล่าวหาด่าว่าสวกันสาดเสียเทเสีย ยิ่งตัวพ่อของเพื่อไทยด่าสวว่าเป็นหุ่นยนต์ซื้อโรบอทมาแทนถูกกว่าด้อยค่าสวอย่างแรงผมจึงสะกิดว่าจะแลนสไลด์เอาสส250มาปะทะสว250ระวังจะถูกแลนสไลด์ตีกลับก็เท่านั้นไม่ได้หมายความว่าสว250ทุกคนจะไม่เลือกอุ๊งอิ๊งแค่นี้ก็ตีโพยตีพายกันไปใหญ่ อย่างกับอุ๊งอิ๊งน่ะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใครแตะต้องไม่ได้ จะเป็นจะตายดิ้นกันพรวดพรวดไปทั้งพรรคผมน่ะไม่ได้ด้อยค่าหรือ ไม่ได้ว่าอย่างที่พวกคุณพูดกันเลยนะ ใส่สีตีไข่พูดจากล่าวหากันเละเทะหวังว่าคงจะเข้าใจกันนะนายวันชัยระบุ นายวันชัยยังระบุอีกว่า มาพูดถึงเรื่องดวงบ้านดวงเมืองกันสักหน่อย 1 มีนาคม 2566 เวลา 7:04 น.ดาวเสาร์จะย้ายจากราศีมังกรไปราศีกุม จากเรือนกัมมะสู่เรือนลาภะ นั่นก็หมายความว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงจากดำทะมึนไปสู่ความสว่างไสว อำนาจเก่าอำนาจเดิมจะถูกบดขยี้ที่เรียกว่าขั้วเดิมแตกแล้วแยกกันเดิน นายวันชัยยังระบุอีกว่าใครต่อใครที่กุมอำนาจอยู่เดิมไม่ว่าจะเป็นพรรคใดขั้วใดที่รวมกันอยู่ในกลุ่มอำนาจเดิมนั้นจะต้องกระจัดกระจายแตกแยกกันไปด้วยอิทธิพลของดวงดาวเสาร์ ไม่สามารถที่จะรวมตัวกันมีอำนาจเหมือนเดิมได้ไม่ว่าจะลุงไหนพรรคไหนก็ต้องไปกันคนละทิศคนละทางขืนก่อกันอยู่จมน้ำตายถ้าแยกกันไปขั้วใหม่คนใหม่จะเป็นลาภะ ประสบชัยชนะมีอำนาจวาสนานำมาซึ่งความสงบร่มเย็นจากร้ายจะกลายเป็นดีความคืบหน้าล่าสุดณัฐวุฒิสับเละประยุทธ์เอาชั่วให้คนอื่นปมตู้ห่าวทั้งที่หลักฐานชัดคาบัญชีคาที่ดิน 17 กุมภาพันธ์ 2566 ที่วัดม่วงเดียด หลวงพ่อลี ตำบลตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ผอ.ครอบครัวเพื่อไทย กล่าวว่าในสนามเลือกตั้งมันชัดเจนแล้วว่า สว 250 คน เตรียมจะสกัดขัดขวางเจตนารมณ์ของประชาชน โดยไม่สนใจว่า แม้จะมีพรรคใดนั้นได้เกินครึ่งในสภาก็จะไม่ยอมรับ นี่คือเหตุผลและความจำเป็นที่พรรคเพื่อไทยนั้นต้องประกาศ เป็นเป้าหมายแลนด์สไลด์ เพราะเรารู้ดีว่าคู่แข่งที่แท้จริงไม่ใช่พรรคการเมืองแต่เป็นสว 250 คน ขณะนี้เขาเปิดตัวตนออกมาอย่างชัดเจน มันไม่ใช่สเต็ปเดียวกันว่าจะยกมือสกัดกั้นพรรคเพื่อไทยเท่านั้น ถ้าใช้ 250 สว เอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกได้ ต่อไปจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ วาระการปลดล็อก 8 ปี ให้ได้เป็นนายกกันยาวๆ เราไม่มีที่จะพึ่งอื่นนอกจากประชาชน เชื่อว่าถ้าประชาชนนั้นต้องการความเปลี่ยนแปลง ก็มีพรรคเพื่อไทยเท่านั้นที่จะทำให้ได้ ณัฐวุฒิกล่าวอีกว่า ส่วนการวิพากษ์วิจารณ์ ประสบการณ์ของนางสาวแพทองธารชินวัตรนั้น สวพิจารณาตัวเองดีๆ หลายคนนั่งกันในสภาเกือบ10 ปี ยังไม่เคยมีประสบการณ์ลงเลือกตั้งกันเลย ยังไม่กล้าประกาศตัวกับประชาชนให้พิจารณา แต่นางสาวแพทองธารมาตามกติกา เข้ามาตามตรอกออกตามประตู ถ้าประชาชนไม่เลือกก็เคารพการตัดสินใจ แต่ถ้าประชาชนเลือกก็อยากให้สวทั้งหลายเคารพประชาชนด้วย เมื่อถามถึงคำชี้แจงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เมื่อ 16 กุมภาพันธ์ต่อกรณีกลุ่มทุนจีนสีเทา ซึ่งดูเหมือนจะกระทบกับพรรคเพื่อไทย นายณัฐวุฒิกล่าวว่า เรื่องนี้ตนติดตามมาตลอดก็ต้องพูดกันตรงๆว่าตลอดเวลา 8 ปีจนถึงเมื่อคืนนี้พลเอกประยุทธ์พูดในสภายังเป็นคนเดิม มะนาวไม่มีน้ำ สามหาวไม่มีเว้น พูดจาเอาดีเข้าตัว เก่งกว่าใครดีที่สุดเหนือกว่าคนอื่น ทั้งบ้านทั้งเมือง ทั้งที่ไม่ได้มีผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ ส่วนที่ตอบโต้กันไปกันมาเรื่องของกลุ่มทุนจีนสีเทานั้น เราต้องเคารพในข้อเท็จจริงว่าคนคนนั้นได้รับสัญชาติไทยในปี 57 ส่วนที่มีคนต่างด้าวไปซื้อบ้านในโครงการยักษ์ใหญ่ ข้อเท็จจริงจากสื่อมวลชนรายงานว่า ซื้อในปี 2563 หมายความว่าได้สัญชาติไทยในยุครัฐบาลปัจจุบันและ 6 ปี ดังนั้น ซื้อบ้านแถมสัญชาติจึงไม่มี มีแต่ว่าให้สัญชาติแล้วไปฟาดเงินเข้าพรรค นายตู้ห่าวเป็นคนบริจาคเงินให้กับพรรคพลังประชารัฐ หลังจากนั้นสวทรงเอก็ให้ที่ดินเป็นที่จัดตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติ ความจริงเป็นเช่นนี้จึงอยากให้พลเอกประยุทธ์ทบทวนตัวเอง ระหว่างที่เรานั้นไม่อยู่กรุงเทพใช้เวลาพิจารณาตัวเองทำให้เรียบร้อย ความจริงก็คือความจริง อย่าไปบิดเบือน เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น ทั้งที่หลักฐานคามือ คาพรรค คาบัญชี คาที่ดินอยู่ นายณัฐวุฒิกล่าว